ทุกคน ปีใหม่เขาจะเคาท์ดาวน์ด้วยกันนะคะ ด้วยความกดดันของธนดล อยากเอ็กกับเขาคืออยาก เอ็กขายของร่วมกับปายปายก็คืออยากจัดเอ่อผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาขายพี่ เอฟ ซี จริงดีนะผมว่า ถล่มทลายแน่นอนธนดลบอกว่าเห็นไหม เราอยู่ด้วยกันนะมันดี อืมเอ็นดูอ่ะ นุกเขาจะชัดเจนของเขาคืออะไรก็นุกปายอะไรก็นุกปายไงห้ามนุกคนเดียวห้ามปายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือมี เอฟ ซี แซวรูปสวย ใดๆคือบุ๋มชอบอ่ะ ที่นุกบอกว่านุกดีใจที่ปายชวน ให้มาเอ่อจัดเอ่ออะไรนะ วันเกิดเอ้ยไม่ใช่วันเกิดปีใหม่ด้วยกัน นุกบอกนุกดีใจที่ปายชวนเพราะว่า นางก็ คือนุกเขาจะ ไม่รู้สิผมว่านุกเขาจะเคารพการตัดสินใจของปายมากมากๆเลยเขาให้เกียรติปายมาก ไม่ว่าจะรับงานคู่งานอะไรอย่างเงี้ยน้องจะให้ปายเป็นคนรับก่อน ถ้าปายโอเคนุกโอเคทุกอย่างนุกเขาจะบอกมาตั้งแต่แรก ถ้าปายโอเคนุกโอเคนุกรับหมดอืม มันเป็นความน่ารักของเขาน่ารักมาก แต่ที่แน่ๆปีนี้เขาขิงเราจ้ะเขาจะอยู่ด้วยกันครอบครัวนุกปายครอบครัวพวกเราอะเนาะอือ เอาซีพวกเราก็เดือดร้อนสิทีนี้ อืมไม่มีใครได้อยู่เขาดาวแล้วก็เขาดาวกับครอบครัวด้วยดูนุกปายไปด้วยจ้าพวกเราก็เนาะทำยังไงได้พวกเรามันครอบครัวเดียวกันครอบครัวนุกปายเนาะห้ามทิ้งกันเด็ดขาด
ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร หมดแค่นี้ จุ้งจุ้ง
เป็นไงบ้างครับทุกคนครับ วันนี้ หยุดหยุดหยุด วันนี้นะครับต้องขออนุญาตขอบคุณทาง
ไม่ไม่
ประธานปายด้วยนะครับที่จะทำสินค้ามาเอ็กกับชีที
พระเจ้า
คือผมขอไปหลายรอบแล้วแต่ประธานปายเมินเฉย ผมเลยต้องโพสต์เพื่อที่จะกดดัน ฝ่าย เอฟ ซี ทุกคนครับหน้าเวทีและใน
อ่ะ
stream live กดดันมันด้วย
ถ้าถ้ามีสินค้าหนึ่งสินค้าที่อยากจะขายให้กับ พี่ๆ เอฟ ซี หรือแฟนคลับที่อยู่หน้าเวทีแล้วก็ ในในโซเชียล
ลดความอ้วน เพราะ เอฟ ซี เรารู้สึกว่ากินอร่อยมาก รู้สึกว่า อยากให้เขาหุ่นดี ไม่ใช่แค่เขาครับ ผู้จัดการผมอีกหนึ่งคน
ไม่ไม่ คราวนี้ วงผมต้องเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะครับ
ใครบอกดอกกันบักสร้างเป็นนั่นบ่ลบจักเทีย พี่โอมพูดคำหนึ่งครับว่าทุกวันนี้วงเรายืนแล้วเหมือนกับพวกเราเท่ากันหมดเลย
อันนี้หมายถึงความสูงเหรอครับ
หมายถึงมัน เดี๋ยวจะพูดไม่ได้เดี๋ยวจะว่าบูลลี่กัน คุณแม่ปายคุณ พูดกับผมตรงนี้เลยกูจับจูดเลยมือนี่แล้วแต่เออ คือคือจะบอกให้เรื่องบริษัทที่ เอ็น ดี ลิตอนนี้ มุ่งสู่พันล้าน เอา เงียบเลยจังไหนให้เกียรติที่ เอ็น ดี ลิตนะที่ล่ะ เออ ให้เกียรติให้เกียรติไม่ใช่ไว้อะไรให้เกียรติ คือตอนนี้ คุณจะเอ็กไหมกับสินค้าผมอ่ะ
ได้ครับ แต่สินค้า สินค้าที่คุณจะทำคือคือ
จะเป็นสินค้าอะไรยังไม่คิด ยังไม่คิดเดี๋ยวสินค้าอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกัน อยากให้ทำไหมครับ เรายังไม่ทำแต่ว่าเราจะเปิด pre-order ถ้าถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านคนสั่งก็ให้ทำ
พระเจ้าปีนี้ปีหน้าปีต่อไปไม่ได้ขายครับ
คือคือคือตอนนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับ
ครับ
ในเดือนนี้อย่าเพิ่งขายของ
ทำไมครับ
เพราะผมดูด เอฟ ซี หมดแล้ว
คือตามจริงผมมีของในในในสต็อกเหมือนกันครับแต่ผมเห็น ที เอ็น ดี แบบกระห่ำมากเลย
เอ้ยเอาเอาเอาจริงนะครับ
ครับ
คือคือ เจนนี่เขารับขายก็ห้าหมื่นแสนหนึ่งครับผมผมสองหมื่นได้นะสองหมื่นครับ ฝากขายได้นะฮะ
อ๋อปีการขายได้เลยใช่ไหมครับ
ที เอ็นดี ครับฝากขายได้ฝากขายได้ที่เป็นหมวกเป็นเป็นหมวกเป็นเสื้อเป็นอะไรก็ได้เสื้อชั้นในก็ได้นะครับ
อ่า ปาขาย อ๋อถ้าเป็นแบบสองหมื่นนี่คือไลฟ์กี่กี่กี่ชั่วโมงครับ
สี่สิบห้าวิ
สี่สิบห้าวิ แล้วค่าตัวสองหมื่นด้วย
รับสายไอเน่
นี่แทนอะไรรับใส่นี่
ปักช่าง มึงหนักเหรอเรื่องมึงฟังเพลงแบบนี้สิซูมือนี่ ครับเร็วๆนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันว่าเราจะทำอะไร เออ ว่าแบบเต็มใจว่าใช่ไหมนั่นไหม
โอ้ย ใช่ครับเร็วๆนี้
ผมชวนมาปีกว่าแล้วครับว่าจะไปเฮ็ดสินค้าถอเฮ็ดถอ
มันจะปีกว่าไงจีนีลิสบึ้งขายของเนี่ย
เออ เอ้ย เป็นการชวนขายทุกอย่างขายขายของไงเออโฆษณามันยังทำเบอร์ไปก่อน อัพนะครับปีกว่าปีกว่าห้าปีห้าปีห้าปี
ชวนมาห้าปีแล้วครับ
เนี่ยแล้วมันก็เวอร์เกินไปห้าปี นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนนะครับครับคืนนี้ ผมก็โดนเบียร์ไปหนึ่งแก้วแล้วก็ผมก็กินเหล้าต่อนิดนึงมันมีความสุขครับได้มาร่วมคอนเสิร์ตกับเพื่อน
อะไรยายฟ้องอะไร
มั่นใจแล้วใช่ไหมว่าจะมาเขา แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับที่คุยกันอยู่ในห้องอยู่อยู่ห้องครับว่า คุณวันปีนี้คุณจะมาเข้าดาวกับผมไหม
ไม่คือปีนี้ เราจะมา ร่วมเขาดาวด้วยกันครับทุกคน
นะ
ใช่ครับแล้วก็จะจัดเป็น
เราไม่ได้เข้าดาวด้วยกันนานมากแล้วนานนานนะมึงตอบนานนาน
นานมากครับ
อ่านาน
สู
เอฟ ซี ทุกคนครับ ที เอ็น ดี ซี เอ็น พี จะมาเข้าดาวด้วยกันในปีนี้ ทุกคนจะได้เห็นนุกเห็นปายเห็นออนเดอะลาสแล้วก็ลิสแบนอยู่บนเวทีและข้ามปีไปด้วยกัน
เย
ใครจะกดบัตรเสียงมา
้
กูบอกแล้วไง ขณะอยู่น้ำกันนะ
เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ว่างเลยครับสามสิบเอ็ดนี้
ไม่ต้องเตรียมตัวให้ว่างครับหาขาแค่เงินก็พอแล้วจะเป็นโลกสวยปะนั่น
งานนี้พี่นุ๊กแจกเบียร์ฟรีใช่ไหมครับ
บัก
เย้
บักบักช่างบักช่างบักช่าง
เอ้ย ถ้าในงานไม่แจก
กินด้วยกันพอประมาณบางครั้งกินเมาเยอะมันจะมั่วซั่ว
ไม่แจกเบียร์ฟรีก็คือ ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ไม่
คือ
ไปจะไปทำงานหรือไปของเรา
มันเป็นเรื่องที่ผมอยากระบายครับ
ไปไปทำงานไปไป
คือในวันเกิดของผมเองผมเลี้ยงเบียร์แบบบุฟเฟ่มาก
ไป ไปจะไปทำอย่างนั้นไป
อยากกินเหล้าเท่าไหร่ผมก็จัดหาให้ได้เสมอครับ
อุ้ยไปไปพูดอย่างนั้นเลย
พอวันเกิดของคุณนุกธนดลปุ๊บ
คน คนในกลุ่มก็เยอะคนหน้าคอนเสิร์ตก็เยอะเลยไปจะไปทำอย่างนั้นสิวะ
ผมลงจากเวทีปั๊บเบียร์หมดแล้ว
ไป
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ไปทำอย่างนั้นสิวะ
อ้าว
อายเขา อย่ามาทำอย่างนี้อย่ามาพูด
เขาเลยนะ
หมวกนี่ถอดออกแล้วเราไปซื้อหมวกขวานมาใส่นี่เจอกู
ตั้งไปกินอะไร โอ้ย
แต่
แต่
สามสิบเอ็ด
เลี้ยงเบียร์แน่นอน
โอ้ย เอาเอาเป็นเป็นจริงเป็นจังเนาะเราคุยกันว่า ยิ้มสิจริงจัง จัง ตอนนี้ไม่มีใครรู้นะ ผู้จัดการผู้จัดการคอยผู้จัดการไปผมมีใครรู้เนี่ยบอกว่า
ไม่ คือมีคนรู้อยู่
คุย
ไอ้ช้าง
อ่ะมีไอ้ช้างมานั่งกินเบียร์ด้วย
พี่โอม
พี่โอมเขาเล่นโทรศัพท์เขาไม่ได้รู้เรื่องอีหยังดอกแต่ว่าผู้จัดการข่อยกับผู้จัดการไปไม่รู้
เจ๊
แล้วมาประกาศแล้ว อ้าว สามสิบเอ็ด ข้ามไปหนึ่งปีสิ้นปีนี้เราจะอยู่ได้อยู่ด้วย เราจะได้อยู่ด้วยกันในครอบครัวนุ๊กปายและ เอฟ ซี ทุกคนครับ
ไม่
ครับ
มีเจ๊ข้างๆเขาถามว่า
ครับ
วันงานวันงานเขาดาว
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน วันงานให้ออกพรรษา พ่อ ว่าไงครับ
หมายถึงในงานวันข้ามอ่าเขาดาวมีเบียร์มีเบียร์แบบ มีเบียร์ไหมครับ
เห็นไหม คุณจุดประเด็นพูดขึ้นมา
ผมคิดว่าวันนี้บริษัท
คนละสี่หมื่นบาท
บริษัท ที เอ็น ดี List คือแบบว่าตอนนี้เขา
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นพูดแล้วมันมันอย่าพูดอย่าทำอย่างนั้น บริษัทเทียนดีลิสและ ซี เอ็ม พี เราจะร่วมจัดเขาดาวอย่าทำอย่างนั้นไป
เนี่ยพูดพูดมาขนาดนี้แล้วเสียหน้าไม่ได้นะครับบอส
ไอ้ช้าง มึงอย่าทำอย่างนั้น
เออเสียเงินไม่ว่ามันเสียหน้าไม่ได้ คนเราอ่ะ มันเทศกาลเทศกาลหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาดาวทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตาที่จะกลับบ้านแต่วันนี้แบบว่าเขาไม่กลับบ้านเขามาดู
ครับ
เออ เขามาดูนุ๊กปายแล้วก็จัดงานโดยที
แม่พูดเขาได้ยังไง
เอ็น ดี List ด้วย
สู้เขาได้ยังไง มันพูดใส่ไม้ขนาดนี้จะไปสู้เขาได้ยังไง คนเขาเห็นไปทั้งประเทศแล้วมั้งตอนนี้
โอเค
เออเราค่อยว่ากันเนาะอืม เอันนี้อย่างนี้อย่างนี้วันงานวันงานวันงานวันเขาดาว
อ่ะ
เอาในรัฐสองลัง สองลัง
โอ้ย วันเกิดผมกินเบียร์หมดสามสิบห้าถาด
สองลังครึ่ง
สองลังครึ่งกลับไปกินนนทันดีกว่าครับ
ปักช่าง มึงก็บอกกินเบียร์แท่น้ำนั่นแต่ละมือมึงนั่น เอานั่นแหละประมาณนั้นเนาะแล้วเรา ทุกคนจะได้อยู่ผมไปไปไปมาพูดกับผมว่าจัดคอนเสิร์ตสิ้นปีที่ไหนผมก็บอกเออเอออัดก็จะจัดนั่นละจัดมองเก้าละอะไรเงี้ยไปผมดีใจนะที่ไปพูดว่า เดี๋ยวจัดด้วยกัน ผมดีใจ อ่า มันก็
Yes sir
หนึ่งปีเนาะที่เราที่ที่เราที่เราไม่ได้จัดด้วยกันหรือว่าหรือว่ากี่ปีวะ
เพราะว่า สู
ไปหน่ะละโอ้ย
ไม่ใช่
ไปน่ารักผู้เดียวเนาะใหญ่นี่ไหม ก็บอกสองคนตีละนุกปายนุกปายเจ้าหูจางว่านุกปายว่าไหมให้ว่าไหมให้ว่าไหมไผ่น่ารัก ให้ว่าไหมจะบอกฟังก่อนฟังเจ้าจะว่าไหม พูดได้น่ารักบอกไหม นุกปายบอกนุกปาย อุ้ยใช่เอ้ย
ไม่ คือ เอาเอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกัน
อ่าให้เขาพูดก่อนให้เขาพูด
ไหนๆมันก็จัดในวันเขาดาวแล้ว
ครับ ไปพูดดีๆนะ
ขอ
มึงไม่จริงจังอ่ะมึงพูด ไปอย่างนั้นอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ หนึ่งปีมีครั้งเดียว ข้าปีปุ๊บห้าสี่สามสองหนึ่งเป็นปีใหม่แล้ว
ครับ
อะไรที่ไม่ดีมัน
บักช่างรุ่นเนี่ยบักช่างรุ่น
มันต้องทิ้งไว้ที่ปีเก่า
ครับ
ใช่ อยากให้ทุกคนแบบ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันพูดแล้วมันเอาคืนไม่ได้นะ พูดเอาคืนไม่ได้นะคุยกันสองคนก่อนแล้วค่อยประกาศค่อยโพสต์ก็ได้ มึงพูดไปอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าไม่ทำ มันมีปัญหากันนะไป เออแล้วค่อยโพสต์ดีกว่าไหมไม่อันนี้ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม เออเอา
เลี้ยงเบียร์
เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่ค่อยกินเบียร์หรอก เอฟ ซี ไม่ค่อยกินเบียร์แต่ว่าดีใจไหมที่ที่พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันในวันเขาดาว อย่าเพิ่งกลับบ้านจะเพิ่งเห็นพอเห็นแม่ดีก็นักร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าแบบนี้ไม่ใช่ <laughs> คือสิบาปนะ
ใช่ ภาพนี้ไม่น่าจะมีพี่พี่ยืนอยู่ข้าง
ก่อน ก่อนผมจะมา ผมไปซอยตันไปรับพี่ป๊อปพี่ยะ
ๆครับ
ผมถามไอ้มาร์ค ถ้าพวกกูจัดเอ่อเข้าดาวซูซิไปปะ โอ้ยอายข่อยขอเบิ้งก่อนเด้อเพื่อข่อยกลับบ้านผมพูดคำหนึ่งไอ้มาร์คเงียบ
เพราะ
แต่มึงเห็นพอเห็นแม่ดีก็ทุ่มอายมึงก็ไปโลด
สวยแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เราเจอกันเดี๋ยวสถานที่ตรงไหนจัดอะไรตอนนี้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่คือตอนนี้ผู้จัดการเราสองคนยังไม่รู้เดี๋ยวเราก็ค่อยคุยกันนะครับอ่ะโอเคสุดท้ายท้ายสุดไปไป
ครับ
ส่งหน่อย เราจะทำอะไรกันต่ออุ้ยน้ำลายอุ้ย
แม่แกภูมิใจอยู่แล้ว แต่ว่างานเพลงส่งท้ายจาก นุ๊กปายครับและพี่ๆวง On The Last ส่งต่อให้กับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีและใน live stream ครับวันนี้ขอบคุณร้านชิลพิจิตรที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเยือนที่แห่งนี้ครับ วันนี้หากผิดพลาดประการใดขอกลับขอโทษขออภัยจากหัวใจครับ ดีใจที่ได้พบกับทุกคน เยี่ยมมากเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมสร้างทะเลดาวกันดีกว่าครับ ชูไฟขึ้นมาสูงๆ
ชูขึ้นมาครับเป็น เหมือนการซ้อม
Yes sir.